สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดโคกจ้าหล่านะคะซอยจตุโชติ14 แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะที่วัดโคกจ้าหล่านะคะจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะภายในวันที่ 8-11 กุมภาพันธ์ 2517 นะคะตัดหวายนะคะวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2517 นะคะและภายในวัดนะคะจะมีความสวยงามอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งโบสถ์ของวัดโคกจ้าหล่านี่ค่ะก็สวยงามมากเลยค่ะเป็นทรงรูปทรงแบบของทางภาคเหนือนะคะซึ่งท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็ได้สร้างมาเป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะเพิ่งจะได้มีโอกาสที่จะได้มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะภายในปี 2517 นะคะเอาล่ะค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้างและมีสาระดีๆอะไรเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านสาธุชนนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดและไปชมอุโบสถหลังใหม่ของวัดโคกจ้าหล่านะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพร พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกท่าน ที่มีโอกาสได้รับชม วิดีทัศน์ ประชาสัมพันธ์งานปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาณวัดโคกจ้าลา ซอยจตุโชติ14แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร อาตมภาพพระครูอาทรกุศลกิจ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโคกจ้าลาและเลขานุการเจ้าคณะแขวง สายไหม เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ได้รับมอบหมาย จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระครูสถิตโชติวัฒน์ เจ้าอาวาส วัดโคกจ้าหล่าและเจ้าคณะแขวงสายไหม เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาอุโบสถ วัดโคกจ้าหล่า เริ่มงานในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันที่ 8 จะมีพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เพื่อมอบเป็นที่ระลึกสำหรับพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาร่วมทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตในวันที่ 8 9 10 11 วันที่ 8 มีพุทธาภิเษกและเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน วันที่ 9 วันที่ 10 เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ทุกท่าน ปิดทองวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันตัดหวายฝังลูกนิมิต ดังนั้นอาตมภาพ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ขอเชิญชวนทุกท่าน ได้ร่วม ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ในวันดังกล่าวการจัดงานครั้งนี้เป็นการยกฐานะของวัดโคกจ้าหล่าให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ขออวยพรให้ทุกท่าน สุขเกษมเปรมปรี คุณความดีที่ทำไว้จงให้ผล อยู่ถิ่นใดที่ไหนในสกล อย่าทุกข์ทนเหนื่อยยากลำบากใจ มีวรรณะสดใสวิไลเลิศ จงบังเกิดลาภผลอันยิ่งใหญ่ พละม่านมหาศาลนานเกรียงไกล ชื่อสวัยเกิดก้องของโลกา กิจประจำธรรมนี้มีจงก่อเกิดเป็นข้อจงได้ชนะสา มีทั้งยศเกียรติศัพท์อันลือชาทั่วไฟฟ้าสรรเสริญเจริญพร